ชาวที่ในวังคือใคร ชาวที่คือบุคลากรสำคัญผู้ทำหน้าที่ดูแลพระราชฐานให้สะอาด เรียบร้อย และงดงามสมพระเกียรติ อยู่ในสังกัดสำนักพระราชวัง และถือเป็นกำลังหลักเบื้องหลังความสง่างามของพระที่นั่ง พระตำหนัก และอาคารสำคัญทั้งหลายของใช้ในส่วนนั้นๆ หน้าที่หลักของชาวที่ ดูแลความสะอาดของอาคารและบริเวณพระราชฐาน บำรุงรักษา ซ่อมแซม และตกแต่งพระที่นั่งและพระตำหนัก จัดสภาพแวดล้อมให้พร้อมสำหรับงานพระราชพิธีและงานสำคัญ สนับสนุนงานด้านราชพัสดุและธุรการที่เกี่ยวข้องกับพระราชฐาน แม้จะไม่อยู่หน้าพระที่นั่ง แต่ชาวที่คือผู้รักษาความงามแห่งพระราชสำนัก ทุกพื้นที่ที่ปรากฏต่อสายตาพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ล้วนต้องผ่านมือของชาวที่ทั้งสิ้น ผลงานของพวกเขาอาจไม่ปรากฏชื่อ แต่สะท้อนอยู่ในทุกพื้น ทุกมุมของพระราชฐาน ต้องงาม สะอาด และสมพระเกียรติ